อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Nikko Station นะครับ ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นเมืองที่แบบโหวิวอลังการหรูหรามาก แล้วก็เป็นเมืองที่บรรยากาศดีการตกแต่งดีไม่ได้โม้ออกจากสถานีมาที่ทุกคนเห็นมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กดูแบบคลาสสิก และที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้ feel แบบญี่ปุ่นจ๋าแล้วสินะคือในมุมผมมองว่ามันเป็นญี่ปุ่น แต่มีความผสมผสานความคลาสสิกของเอ่อทางยุโรปด้วยนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูวิวที่สวยที่สุด ตั้งแต่ทริปนี้มาเลยเริ่มจากนี่เลย โอ้โหอลังการมากนะครับ แล้วเดินตามมา เดินตามมานะครับนี่ ดูครับ ภูเขาข้างหน้า วิวแบบนี้ครับทุกคน วิวแบบนี้ มีหิมะโปรยๆบางๆอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนข้ามถนนให้เห็นเลยตรงกลาง นี่ครับ ดูตามผมครับ มันสุดยอดอะทุกคนมันสุดยอดมาก อากาศเย็นนะครับ หนาว ปากแข็งหมดแล้ว แต่มันแบบวิวอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบนิโกะไม่มาไม่ได้บอกงี้ดีกว่า คุ้มแล้วกับการมาทริปทุกคน ดูบรรยากาศฝั่งนู้น ทุกคนดูภูเขา ดูภูเขาครับ มันคือที่สุดแล้วทุกคน นี่คือวิวที่ที่แบบ ตอนนี้มันประมาณประมาณห้าโมงโดยประมาณนะครับทุกคน แต่เมืองนี้ต้องบอกก่อนว่า โดยหลักทุกอย่างอ่ะ มันจะเปิดประมาณเก้าโมงปิดสี่โมงเย็น ผมมาเนี่ย ทุกอย่างมันก็ปิดแล้ว แต่สิ่งที่มันไม่ปิดคือธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ครับทุกคน มันสวยงามมาก คือเมืองนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองของมรดกโลกนะครับ ก็แหล่งธรรมชาติต่างๆ มันมีความสวยงาม อย่างอยากให้ทุกคนเห็นด้านหลังกล้องนี่เลย นี่เลยครับทุกคน ดูครับดูกับผมไปเลยในเวลานี้พร้อมกัน มันสุดยอดแค่ไหน ภูเขาอะธรรมดาอย่างเงี้ยยังสวยเลย มันดูครับมี layer มีหิมะ ปกคลุมบางๆ อยู่บนยอด ถัดลงมาก็จะเป็นแบบมีดินมีทรายเนาะแล้วก็มีเขียวๆของต้นไม้อยู่ โอ้โห สุดยอดมากทุกคน นี่คือเวลาแห่งค่ำคืนนะ ช่วงเย็นนะทุกคนนะ ก็จะมีร้านเบเกอรี่ที่เปิดอยู่นะครับ เอ่อ กาแฟ สามร้อยสามสิบ เยนนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ พาเดินดู หนาวจริง ปากปากสั่นมาก นี่ต้องก็สูงมาใส่เลย ยิ่งดึกยิ่งหนาวเนาะ อันนี้ก็เป็น เป็นวันที่ผมมาใกล้หิมะมากขึ้น ลมก็เย็นด้วยนะครับ เนาะ ตรงนี้ก็จะมีจุดที่เป็นรถเอ่อที่จอดรถบัสด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากมาจากโตเกียวหรืออะไรเงี้ย แต่ผมไม่ได้มาจากโตเกียวเนาะอืม แล้วก็ร้านนี้เขาบอกว่าเป็น only bar in town ก็คือเป็นร้านเดียวที่เป็นบาร์ครับให้นั่งในในในเมืองนี้นะนิโกะคือสวยอะเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆนี่ขนาดเรายังไม่ได้ไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นสถานที่ธรรมชาติของเมืองนิโกะเลยนะครับ จริงๆอยากบอกว่าถ้าใครนึกไม่ออกอะอยากให้นึกถึง feel ชนบทในต่างประเทศที่เป็นโซนยุโรปเป็น small town ครับ หรือเป็นในโซนอเมริกาก็ได้เป็นแบบ small town อะมันยังคงความเป็นชนบทมีความเป็นวัฒนธรรม ผสมผสานกันรวมกับแหล่งธรรมชาติที่สวยงามอยู่นะครับ ทุกคนไม่อยากจะบอกว่าแค่เอาเท้ามาเหยียบที่นี่ แค่เห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้มันก็มีความสุขมากแล้วนะครับจริงๆ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย มันก็มีความสุขแล้ว กับการได้เห็นวิวแบบนี้ ได้เห็นธรรมชาติที่ยังคงสวยงามอยู่นะครับ ดีมากๆจริงทุกคนเชิญชวนให้มานิโกะจริง ๆ เราก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์เป็น เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นอะไรนะ แต่แนะนำทุกคนว่าต้องมานะครับ ก็ผมก็เดินมาในจุดจุดที่เรียกว่าเป็น center ของเอ่อของจุดในเมืองนี้เนาะก็ว่าได้ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นเช่ารถนะครับตรงนี้ก็เป็นเช่ารถเนาะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบน่าเป็นโซนร้านค้าขายของอะไรเงี้ยในยามค่ำคืนคิดว่าน่าจะน่าจะเอ่อขายของอยู่แต่ไม่แน่ใจปิดกี่โมงนะแต่ส่วนใหญ่พวกแหล่งธรรมชาติอะไรเงี้ยปิดสี่โมงนะครับอย่างร้านเนี้ยเป็นร้านอาหารเบเกอรี่ก็ปิดแล้วนะครับห้าโมงคือคือบอกตรงว่าถ้าใครอยากเที่ยวในแหล่งที่แบบคนเยอะช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่สไตล์คนแต่สำหรับผมผมชอบแบบนี้ feel เงียบๆสบๆธรรมชาติธรรมชาตินะครับนะก็ตามมาครับรถหยุดให้ขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมัสนะครับเนาะก็จะเป็นเอ่อโอ้นี่ก็มีร้านอาหารด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะไปกินอาหารเย็นเพราะว่ายังไม่ได้กินเลยนะครับอันนี้ก็จะมีเขาเขียนว่าเป็นโทบุนิโกะ station นะครับก็ไม่รู้คืออะไรเนาะเดี๋ยวต้องไปหาอ่าฮะก็เป็นสายรถไฟเนาะแล้วก็เออเดี๋ยวลองเลยดูกันว่าจะกินอะไรดีคืองี้หลักการของผมอะก็คือว่าผมอะไม่ชอบไปร้านที่คนรีวิวผมชอบแบบ feel แบบเอ่อ local local อะเดินเจอแล้วกินเลยเห็นรูปแล้วชอบแล้วเอาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเราจะไปดูกันว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นจุดจอดรถบัสเนาะเราไม่ควรยืนอยู่ตรงนี้นานเรามาดูกันว่านิโกะมีอะไรบ้าง <laughs> นะครับเราไม่มีไฟซะด้วยแต่รถยนต์จอดให้เราป่ะใช่ไหมน่าจะใช่นะขอบคุณครับโอเคมาโอเค ขอเดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ นี่เขามีน้ำร้อนให้ด้วย มี ยูบะมันจู น่าลองนะ เอาไหม สักหน่อย ไหนๆก็มาแล้ว นะครับ ไม่รู้พูดยังไงเนี่ย <laughs> หนึ่งชิ้นสองร้อยห้าสิบเยนนะครับ เราเอาสองชิ้น เอ่อ ซิมิมาเซน อ่า ขอยังมี ฮัลโหล นี่ two นี่ two สองชิ้นนะครับ เราจะมาลองกัน หาตังค์ก่อน ไม่รู้คืออะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเนี่ย นิโกเอชยูบะเมนจู ห้าร้อยบาท ห้าร้อย เออ เออ โอเค Thank you <laughs> Thank you โอเค โอเค <laughs> Thank you very much ありがとうございます นะครับ แล้วก็ เขามีจริงๆเขามีน้ำร้อนให้กินฟรีด้วยนะ แต่ว่าเรามายืนกินดีกว่า หรือนั่งกินก็ได้ ยืนไม่ได้ โอเคแล้วทุกคน เดี๋ยวนะเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวทุกคนหาว่ามีร้านไหนมาสปอนเซอร์หรือเปล่า <laughs> คือชิ้นหนึ่งมันสองร้อยห้าสิบเยน ขอลองชิมนะทุกคน ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันอะ แต่ว่าน่ากินนะ นี่ ลองดูนะ เขาบอกว่าเป็นนิโก เอช ยูบะ แมนจู เฮ้ย อร่อยอ่ะ เฮ้ย อร่อย คือมันเหมือนซาลาเปา มี มันเหมือนแป้งปาท่องโก๋ แล้วก็ มีความเค็มๆอยู่ที่แบบ ที่เหมือนไปไปชุบแป้งทอดอ่ะ มีความเค็มๆนิดนึง แล้วก็ข้างในเป็นเหมือนไส้ถั่วแดง มีความหวานเค็ม นุ่ม อร่อยมาก เฮ้ย อร่อยจริงๆ ทุกคนไม่โกหก อืม อื้อหือ อืม I love Japan I love Nikko ขอเนี่ยขอตัวไปกินก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับทุกคนครับ ก็เช้าวันนี้ครับ ผมจะขึ้นไปที่สะพานแดง ซึ่งเป็นเอ่อกิมมิคของการมาที่นิโกะ อันหนึ่งเลยนะครับ ในการขึ้นไป แต่ประเด็นคือตอนนี้อย่างที่บอกว่าผมมาแบบ ข้อมูลเนี่ย เราไม่ได้ไปโห ศึกษา detail ขนาดเยอะมาก เพราะว่าผมชอบความ real ๆแบบมาเที่ยวแบบเรามาเรียนรู้หน้างานเนาะ แล้วปัญหาของเราตอนนี้ก็คือว่า เนื่องจากมันเช้ามากครับ เอ่อตัว เจ้าหน้าที่ในสถานีรถไฟฟ้า รถไฟอ่ะเขาก็เปิด แปดโมงครึ่ง แต่เราอ่ะมาถึงได้ประมาณ เจ็ดโมง ก็ไม่มีใครให้ข้อมูลได้ บวกกับว่าเราก็ไปดูในตู้ที่เขาเหมือนให้เก็บกดข้อมูลอ่ะ ให้ถามดูข้อมูลอะไรเงี้ย ก็ ปรากฏว่ามันก็ต้องขึ้นรถบัสไป แต่ประเด็นคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าซื้อรถบัส เออซื้อตั๋วรถบัสที่ไหน แล้วก็ เราก็ต้อง random ครับก็คืออ่านตามป้ายเอาแล้วก็เตรียมเหรียญเตรียมเงินไว้เนาะตอนนี้เตรียมที่ตัวเองพันเยนในการขึ้นรถบัสเพื่อจะไปที่ตรงสะพานแดง แต่ว่าก็มาดูครับมันมีนักเรียนนะเต็มไปหมดเลย <laughs> เราก็จะตามเขาไปนะอันนี้แบบเรียวๆเลยก็คือมาแบบ เราไม่ได้ plan อะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะก็มาแบบเรียนรู้จากวิธีการเดินทางของ คนธรรมดาทั่วไปของคนญี่ปุ่นเขานะครับก็ชีวิตจริงเลยทุกคนไม่มีปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเดินเข้ามาใน ในเอ่อ ที่รอรถบัสนะครับก็เดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้เนาะแล้วดูกันว่าเราขึ้นรถบัสจะเป็นยังไงบ้างก็ตามนักเรียนญี่ปุ่นไปอะครับ <laughs> โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวตามไป ทุกคนครับขึ้นมาบนรถบัสแล้วนะครับก็ สรุปคือซื้อเอ่อ เขาเรียกอะไรอะจ่ายตังค์แล้วกันเนาะมันไม่ใช่ให้เป็นบัตรเราอะเหมือนจ่ายตังค่า ค่ารถเมล์รถบัสเนี่ยก็คือเอาเหรียญไปหยอด นะครับในเครื่องหยอดข้างในเครื่องตรงนั้นครับข้างๆคนขับ ก็จะทำให้เราได้ นั่งไปอะครับ เออก็เดี๋ยวเราไปสะพานแดงครับทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบเยนเท่านั้นเดี๋ยวไปเจอกัน นี่ครับทุกคนเครื่องหยอดตังค์ โอเค เอาละครับทุกคนครับเนื่องจากว่าเราก็หลงทางนะครับ <laughs> ก็คือไม่รู้จักระบบของรถบัสญี่ปุ่นก็คือว่าตอนแรกขึ้นไปเนี่ย ไปหยอดเหรียญเฉยเลยคือมันจะมีเครื่องแลกเหรียญ เสร็จแล้วอะตอนลงอะเราต้องดูป้ายว่าจากที่เราขึ้นมาแล้วไปลงป้ายนั้นนะมันจะราคาเท่าไหร่เราก็หยิบเหรียญนั้นนะไปให้คนขับรถนะครับเขาจะใส่ไปในถ้วย เงินของเขานะครับแล้วเนี่ยตอนนี้จริงๆเราต้องไปลงที่โทบุบัสเลขห้าแต่ตอนนี้นั่งเลยมาเลขเก้าเพราะเนื่องจากเข้าใจว่าเขาจะจอดทุกป้าย ก็คือจริงๆมันต้องมีตัวกดเนาะเราต้องกดตึ๊กเพื่อว่าเราจะลงอ่ะน้ำเขาถึงจะจอดให้นี่แหละเขาเรียกว่าการทัวร์เที่ยวแบบเรียนรู้กันหน้างานเลยนะคือภาษาญี่ปุ่นก็พูดไม่ได้ก็งงนะตอนลงเสร็จเราก็เดินลงเลยเราคิดว่าเราจ่ายตังค์แล้วลุงเขาก็เรียกนะ เหมือนแบบอาจจะแบบดูดุๆเรานิดนึงเพราะว่าเหมือนกับเราขึ้นรถลงรถไม่จ่ายตังค์อะไรเงี้ยเราก็งงๆนะครับปรากฏว่าก็คือเราก็ต้องจ่ายเนาะ เออนั่นแหละก็คือเราก็ไม่เข้าใจก็เป็นการเรียนรู้หน้างานไปนะครับ เอาล่ะตอนนี้ก็ เอ่อขึ้นมาในน่าจะแบบ เชิงตีนภูเขาแล้วแหละคือถ้าใครสนใจอยากจะแบบไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินใน ในรถแบบที่ขึ้นรถรถบัสแบบเนี้ยทางง่ายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดคือไปจองซื้อบัตรแบบเหมา มาเลยอ่ะ คือมันไปได้ทุกสถานีก็แค่เอาบัตรมาโชว์เขา เฉยๆว่าเราเออมีบัตรแล้วก็แก้ปัญหาได้ดีมากๆนะครับเนื่องจากว่าเราก็จะไม่ต้องโดนดุด้วยแล้วก็ไม่ต้องโดนแบบหน้าแตกว่าเอ้ยแม่งขึ้นรถไม่ยอมจ่ายตังค์ไว้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเดินไป เอ่อในละแวกสะพานแดงเนาะแล้วก็ตามวัดต่างๆที่อยู่ในละแวกเนี้ยนะครับอากาศก็ค่อนข้างหนาวเนาะเพราะว่ามันเป็นการขึ้นมาบนภูเขาอะ ซึ่ง ด้านหลังก็จะแบบเป็นทางขึ้นไปโหไกลแบบดีเยอะมากอะคือที่น่าเที่ยวเยอะมากเลยก็คือแบบมีทั้งออนเซ็นมีทั้งแบบนั่งกระเช้านะครับขึ้นไปอีกอะเนาะ เออผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกก็ <laughs> มาแบบว่า มั่วๆมาเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ดูกันต่อแล้วกันนะครับว่าเราจะไป ที่ไหนเพราะตอนนี้งงเดินหลงทางอยู่เดี๋ยวขอดูแผนที่แล้วก็ไล่แรนดอมแถวนี้เอาเนาะว่าแบบมัน มันต้องไปที่ไหนก่อนบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวตามมาดูกัน ทุกคนครับมาถึงแล้ว เนื่องจากว่า ขึ้นเขาเมื่อกี้เดินแล้วก็หาทาง ลอดใต้ ใต้ดินนะเป็นทางเดิน ข้ามอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะมาวัด รินโนจิ นะครับ Temple ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่ง signature ของที่นี่ เหมือนกัน ทุกคนเหนื่อยมาก เดินขึ้นมาเป็นงาน adventure แบบว่า แบบดูทางดูแผนที่มาด้วยตัวเองแบบ ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นประสบการณ์แปลกใหม่มากทุกคน ก็ เป็นวัดญี่ปุ่นที่ค่อนข้างใหญ่นะทุกคน ตอนนี้ก็มีเสียงสวดมนต์ด้วย นี่ครับคือข้างหลัง รู้สึกว่า ต้องเสียค่าเข้าด้วยมั้ง หรือเปล่าวะ ขอดูก่อนนะทุกคน งงมากเลย มาแบบงงๆอ่า ใช่เหมือนมีค่าเข้าด้วยทุกคนประมาณ หนึ่งพันเยน อ๋อ งงอ่ะ นี่ครับข้างหลัง เดี๋ยวต้องไปดูซื้อตั๋วกัน นะครับทุกคนได้ตั๋วมาแล้ว ก็คือถ้าไป all area ก็คือพันเยนนะครับ นี่ผมก็จะมีให้ใบแบบนี้มา ใบหนึ่งก่อนแล้วก็อีกใบหนึ่งสีขาว นะครับนี่คือวัด รินโนจิ นะครับรินโนจิ เป็นพุทธน่าจะนิกายมหายานนะผมเดาๆเอา มีแบบเจ้าแม่กวนอิมด้วย นะครับ โอเค
おはようございます。はい。宝物殿と庭と両方ご覧いただけます
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
เขาให้ฉีกบัตรด้วยนะ ก่อนเพื่อจะเข้ามาที่อันนี้ครับ รินโนจิ Treasure House นะครับ โอเค โอเคครับทุกคนก็คือเมื่อกี้เข้าไปที่วัดใช่ไหม ก็เขาไม่ให้ถ่ายรูปก็เลยไม่แน่ใจว่าถ่ายวิดีโอหรือเปล่าก็เลยว่าแบบการเคารพสถานที่เนาะเราก็เราก็แบบ เออไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ถ่ายดีกว่าแต่ว่าแต่ก็มีไป ซี เอ็ม ซี แบบของน่ารักมานะ มันเหมือนคำทำนายอะไรเงี้ยเหมือน เราหยอดตู้ไปใช่ป่ะประมาณสองร้อยเอ่อสองร้อยเยนก็จะได้เป็นแบบเหมือนเครื่องรางเล็กมาครับแล้วก็จะมีคำทำนายอยู่ในนั้นว่าเป็นยังไงก็คือก็ดีนะเป็นกิมมิคเล็กๆของวัดญี่ปุ่น แบบนิกายมหายานอะไรเงี้ยอืม ก็เดี๋ยวเราเดินต่อไปนะครับก็จะมีวัดอยู่ข้างหน้า อีกที่หนึ่งเนาะที่เราจะต้องไป คือตรงนี้วิวดีบรรยากาศดีแต่โคตรหนาวเลยทุกคนปากแข็งแล้วตอนนี้ อากาศติดลบสองนะตอนนี้ เพราะแล้วตรงนี้คือวัดอะก็อยู่ในแบบตีนเขาอะ ที่เป็นแบบทางที่จะขึ้นไปดูพวกแบบ เอ่อ ลานออนเซ็นข้างบนอะไรอย่างเงี้ยดูธรรมชาติดูทะเลสาบ เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างเย็นอะเย็นมาก ในช่วงนี้ครับเดือนธันวาคมเนาะ เย็นมากตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินขึ้นมาอีกวัดหนึ่งซึ่ง เชื่อมกันนะครับ เป็นกิมมิค อย่างหนึ่งเลยของการมานิโกะนะทุกคนต้องมานะครับอยู่ใกล้ๆสะพานแดงเนาะเดี๋ยวเสร็จจากนั้นเราก็จะไปสะพานแดงกันต่อทุกคน คือ ต้องพยายามมาเดินให้มี การออกกำลังกายนะให้มันแบบว่า มีความร้อนความอุ่นในร่างกายเพราะนี่ขนาดใส่เสื้อหนาวเนี่ยกับถุงมือ ยังหนาวน้ำมูกไหล หนาวมาก มีไอความชื้นของต้นไม้ภูเขา นี่ทุกคน ให้ดู ข้างผมนี่ สวยงามมาก นะครับ ให้ดูบรรยากาศวัดแล้วกันทุกคน นี่ครับ นี่ นี่คือทางลงนะครับทุกคน เราเดินขึ้นมาตรงนั้นจากสุดลูกหูลูกตา มาถึงตรงนี้ เอาละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ นะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เราถ่ายอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าไม่ให้ถ่ายยังไงเดี๋ยวนำมาเล่าทุกคนฟังแล้วกันโอเค ไปก่อนนะครับ
โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกล